แชมป์เจอกับรองแชมป์ใน2ลีกใหญ่ในค่ำคืนนี้และเตะเวลาไล่เลี่ยกันด้วยนะครับทั้งฝั่งของอังกฤษนะครับก็พรีเมียร์ลีกเนี่ยวันนี้จะมีการแข่งขันคู่ระหว่างแชมป์กับรองแชมป์นะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของอาร์เซนอลครับและก็ทางฝั่งของลาลิก้าสเปนครับบาร์เซโลนาซึ่งอยู่อันดับที่1ของตารางวันนี้จะเจอกับอันดับที่2ของตารางอย่างเรอัลมาดริดนะครับซึ่งในนัดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนัดที่ตัดสินแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับแนวทางของหินวินนิ่งวันนี้นะครับที่คัดมาให้เนี่ยก็เป็นพรีเมียร์ลีกก่อนเลยแล้วกันนะครับคู่แรกเนี่ยแมนยูครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของเวสต์แฮมครับคู่นี้เนี่ยผลงานไม่ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับวันนี้เนี่ยแมนยูนะครับก็ต้องมาดูว่าฟอร์มของพวกเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพูดมาแล้วนะครับว่ามันฟอร์มกันคนละแบบกับเล่นบอลถ้วยเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมมองว่าแมนยูนะครับก็ไม่มีรุ้นอะไรแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกเนาะก็ต้องไปโฟกัสที่บอลถ้วยในนัดจริงนะครับวันนี้มาเจอกับเวสต์แฮมก็ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันนะครับเนาะในเรื่องของ แนวต้านนะครับที่เปิดมาให้ทางฝั่งของแมนยูได้เปรียบวันนี้เนี่ยผมมองดูแล้วไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับคู่นี้เนี่ยอาจจะจบกันที่เสมอเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมดีกว่าครับอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกเลยลิเวอร์พูลครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับคู่นี้เนี่ยก็ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับแต่ทางว่าทางฝั่งของอาร์เซนอลเองก็ต้องการแต้มเหมือนกันเพื่อจบอันดับที่2ของพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่าอันดับที่3อย่างแมนซิตี้เนี่ยก็แต้มเนี่ยไล่จี้ตูดมาแล้วนะครับแต่อาร์เซนอลก็เพิ่งเสียขวัญในศึก UCL มาที่พวกเขาพ่ายให้กับ ปารีสมานะครับเนาะวันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ของศักดิ์ศรีเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับในเรื่องของแนวต้านนะครับเปิดมาให้ทางฝั่งของลิเวอร์พูลได้เปรียบและก็มีการไหลลงอยู่นะครับมองดูแล้วก็ยังไม่น่าจับต้องสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลดีกว่านะครับโอกาสที่จะจบเสมอกันเนี่ยมีเยอะสำหรับคู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายเนี่ยไปกันที่ลาลิก้าสเปนเลยนะครับบาร์เซโลนาครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของมาดริดครับบาร์ซ่าเนี่ยก็เพิ่งอกหักจาก UCL มานะครับส่วนทางฝั่งของมาดริดเองเนี่ยพวกเขาก็ต้องการ3แต้มเพื่อไปเบียดแย่งนะครับแชมป์ลาลิก้าสเปนกับบาร์เซโลนาอยู่นะครับแต่ว่านะครับในช่วงหลังๆเนี่ย มาดริดเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้ทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับในเรื่องของแนวต้านวันนี้นะครับเปิดมาก็น่าจับต้องทีเดียวนะครับวันนี้ครับเลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของบาร์เซโลนาดีกว่าครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางของหินวินนิ่งถูกอกถูกใจไหมครับถ้าถูกอกถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามได้นะแนวทางที่วางไว้ให้ครับชอบจัดขัดสวนกันได้เสมอและสำหรับใครครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมเนี่ยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับปัดขวาครับแล้วอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยผมจะพิมพ์คำบรรยายไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วหากไม่เข้าใจตรงไหนสงสัยตรงไหนเพิ่มเพื่อนและส่งข้อความทักมาถามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ